ทำยังไงให้ได้ขึ้นสวรรค์ง่ายมาก การส่ง เราบอกแบบนี้ มนุษย์ทุกคน สัตว์ด้วย เมื่อถึงวาระที่จะต้องเสียชีวิตแล้ว เราจะส่งผลการเกิดใหม่ของชีวิตทุกชีวิตแบบนี้ มันจะมีทั้งหมด7สถานที่7แดน แดนแรกเราจะไม่ยุ่งเลย คือแดนอรหันต์ทั้งนั้นน่ะ เขาเรียกว่าเป็นแดนของอรหันต์ คือมีวิปัสสนาญาณ สำเร็จแล้ว ออกจากสังสารวัฏ
ถูกเลือก
แต่ไม่ผ่านนรกเลยนะ 2 เกิดไปเป็นพรหม ก็เกิดจาก มหคตาจิต จิตที่มีเรียกว่าชอบทำฌานทำอรูปฌาน ทั้งหลาย ถ้าฌานไม่เสื่อมจะสามารถเกิดไปเป็นพรหมรูปภพได้ รูปภพ16ชั้น อรูปภพ4ชั้น
เสียงก้องสถาน
นี่เกิดจากนักภาวนาทั้งนั้นน่ะ ฌานสมาบัติทั้งนั้นน่ะ นะ 3
เธอคือเสียงแห่ง
ไปเกิดเป็นเทพ เทพมีอยู่แค่6ชั้นนะ การเกิดเป็นเทพเรียกว่าอะไร
นี้ได้ทุกชีวิต
ศีลห้าไม่ผิดเลย เป็นประจำอยู่ในจิตเป็นอัตโนมัติ 2 เขาเรียกว่า สาธารณสุขกุศลประโยชน์วางไว้เพียบพร้อม 4 หิริโอตปะจัดหนักมาก คือหิริละอายบาป โอตปะเกรงกลัวต่อผลของการกระทำบาป เข้าสู่สวรรค์ แล้วแต่บุญภาวาสนาจำแนกออกไป มีทั้งหมด6ชั้น แดนที่4 เกิดเป็นมนุษย์ ศีลห้าพร่องบ้างไม่พร่องบ้าง 5 มีโลภะที่เรียกว่าโลภ เกิดเป็นเปรตอสุรกาย 6 จิตที่มีโทสะ เกิดเป็นสัตว์นรก 7 จิตที่มีโมหะ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน การเกิดใหม่มีแค่นี้ สิ่งมีชีวิต หรือเรียกว่าพวกเจ้า ชัดไหม เพราะฉะนั้นการเกิดเป็นเทพ6ชั้น เราพูดไปแล้ว ส่วนมากหิริโอตปะ
ทูตสื่อกรรม
แต่ศีลห้าพวกเจ้าต้องเป็นประจำในจิตแล้วนะ
ผู้ถูกเลือกจากฟ้าและ